หลายๆคนนะครับสงสัยว่ากล้วยด่างแท้หรือว่าด่างเทียมหน้าตามันเป็นยังไง นะครับ หลายๆคนก็ถามกันเข้ามานะครับ คลิปนี้ ก็จะมีคำตอบให้นะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับณสยามสามหกห้านะครับ <coughs> สำหรับใครที่หลายๆคนที่ถามเข้ามานะครับ ว่ากล้วยด่าง แท้ด่างเทียมนั้นดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยครับ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลนะครับ ประกอบในการ ศึกษาเรื่องของกล้วยด่างนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ ยังคงยืนหนึ่งในวงการนะครับสำหรับกล้วยด่างนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากๆเลยนะครับสำหรับกล้วยด่างก็มีหลากหลายสายพันธุ์ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนำภาพกล้วยด่างนะครับ แต่ละชนิดมาให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็นภาพที่ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ กล้วยแดงอินโดด่างนะครับ มีหลากหลายชนิดนะครับ กล้วยป่าด่างขาวนะครับ หรือว่าลายฮาฟนะครับ นะครับ กล้วยตานีด่าง มีหลากหลายนะครับ ก็ดูภาพลองดูไปเพลินๆนะครับ นะครับ กล้วยป่าด่างลายหินอ่อน ในพวกนี้นะครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ก็ลองไปดูประกอบนะครับ อันนี้คือกล้วยด่างแท้นะครับ อันนี้ด่างเหลืองนะครับ หรือว่าด่างเหลือง นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูนี่นะครับ เวลากล้วยด่างมันจะด่างอย่างชัดเจนนะครับ จะด่างสีขาวๆ สีลายเขาเรียกว่าเหมือนลายวากิวอะไรพวกนี้นะครับ วากิวก็คือเหมือนเนื้อวากิว เดี๋ยวจะมีภาพถัดไปนะครับ เราจะเห็นลายด่างชัดเจน และที่สำคัญก็จะมีลายด่างลงลงที่ต้นนะครับ เพื่อนๆลองดู อันนี้เขาเรียกว่าลายด่าง ลายหินอ่อนหรือว่าลายวากิวนะครับ เหมือนเนื้อวากิวนะครับ เนื้อแทรกมันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วยังไม่พอยังมีกล้วยป่าที่แบบเป็นลาย ลายแบบนี้อีกนะครับ ซึ่งมันมีความสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของแต่ละสายพันธุ์ครับ แต่ละต้นนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม อยู่ในตัวของมัน หลายๆคนก็ถามเข้ามานะครับ อันนี้ดูกันเพลินๆเลยนะครับสำหรับกล้วยด่างนะครับ ก็ดูไม่ยากนะครับ นะครับ คนที่ ปลูกอยู่แล้วก็จะรู้นะครับ เพียงแต่อาจจะต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของสายพันธุ์ต่างๆ พันธุ์ต่างๆนะครับ มันมีหลายหลากหลายสายพันธุ์ จะต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปวิดีโอหน้านะครับ จะได้ นำข้อมูลต้นสายพันธุ์ต่างๆมาให้ดูนะครับ วันนี้ก็ดูลายไปก่อนนะครับ หลายๆคนถามเข้ามานะครับ ก็ลองดูนะครับดูซ้ำๆซ้ำไปซ้ำมานะครับว่าเออลายด่างจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดูง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นกล้วยแดงอินโดอย่างนี้นะครับลายด่างก็จะดูง่ายๆเลยนะครับจะเป็นสีแดงนะครับไม่เหมือนใครนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายพายุลายเทพอะไรพวกนี้นะครับ นะครับกล้วยด่างจริงๆก็จริงๆก็จะด่างทั้งใบทั้งต้นนะครับเวลามีลูกออกมาก็จะเป็นลายด่างเหมือนกันนะครับ ก็ลายจะมีสีสันสวยงามนะครับก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับ สำหรับลูกของกล้วยด่าง อันนี้เป็นลูกกล้วยด่างฟลอริดานะครับเขาเรียกว่ารสชาติจะเหมือนกล้วยไข่นะครับ และนี่ก็จะเป็นกล้วยป่าด่างขาวนะครับซึ่งจะมีลายด่างลงที่ต้นเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์แต่ละพื้นที่นะครับ ก็เราจะเห็นลายด่างลงต้นชัดเจนนะครับวิธีสังเกตนะครับ ก็ให้ดูทั้งใบทั้งต้นนะครับทั้ง ลูกเลยนะครับเพียงแต่ท่านจะต้องไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของเอ่อการด่างเทียมบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพประกอบกล้วยเสือพรานนะครับภาพมุมบนซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นกล้วยป่านะครับซึ่งไม่ด่างนะครับ เป็นลายแต้มธรรมดานะฮะกล้วยป่าก็จะเป็น นะมีก้านยาวไม่ได้มีสีแดงนะครับ ส่วนกล้วยเสือพรานจะมีสีแดงนะครับ นะมันมีคล้ายๆกันนะครับใครที่สนใจก็อาจจะต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของอมันด่างเทียมบ้างนะครับอันนี้เป็นโรค เป็นโรคติดเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันได้สารอาหารที่ครบถ้วนก็จะกลับมาเขียวขจีเหมือนเดิมนะครับและนี่ก็จะเป็นกล้วยป่านะครับซึ่งถือว่าไม่ด่างนะครับเป็นแบบนี้ พอมันโตขึ้นก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับลักษณะต่างๆที่หลายคนสงสัยกันนะครับ นะครับอันนี้เป็นด่างเทียมไม่ได้ด่างจริงๆนะครับ กล้วยมันเป็นโรคและที่ เป็นที่ สงสัยกันนะครับลายอย่างนี้ก็ถือว่าไม่ได้เป็นลายด่างเหมือนกันนะครับนี่ ก็จะ คล้ายๆกันนะครับ แล้วภาพที่ยอดฮิตเลยก็จะเป็น กล้วยน้ำว้า ต้นอ่อนนะครับซึ่งจะเป็นลายแบบนี้นะครับส่วนมากจะเป็นเชื้อราหรือว่าโดนสารสารเคมีนะครับ นี่นะครับเป็นภาพที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับอย่างนี้ถือว่าไม่ด่างนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้น บ่อยกับต้นกล้วย ในตระกูลกล้วยน้ำว้านะครับ จะเป็นกล้วยด่าง เทียมนะครับจะเกิดขึ้นกับต้นกล้วยอ่อนนะครับอายุ สี่ห้า เดือนอะไรพวกนี้นะครับ นะฮะพอมันโตขึ้นถ้ามันได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนก็จะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วลายน้ำหมากแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดขึ้นกับตระกูลของกล้วยหอมนะครับ นี่นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นลายกล้วยป่านะครับ ก็มีการหลอกขายกันก็มีเยอะแยะนะครับใครที่สนใจก็จะต้องดูศึกษาข้อมูลดีๆนี่นะครับพวกกล้วยหอม ลายแต้มน้ำหมากแบบนี้นะครับพอโตขึ้นมันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลายกล้วยป่านะครับ พอโตขึ้นมันก็จะลายหายเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆที่สนสนใจเรื่องของกล้วยด่างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ